สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2565 มีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะการเดินทางของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดนั้นปรากฏว่าสื่อมวลชนนั้นได้มีการเปิดเส้นทางการเดินทางของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ครั้งนี้นะครับ เขาบอกว่าผู้นำยูเครนนั้นได้รับการคุ้มกันที่เป็นปฏิบัติการลับสุดยอดโดยฝูงบินสอดแนมและเครื่องบินทหารขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตในการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจากยุโรปไปยังสหรัฐซึ่งเป็นการเยือนครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียนั้นส่งทหารเข้าไปเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเนี่ยนะครับ ส่วนรายละเอียดเส้นทางการเดินทางนั้นเริ่มต้นตั้งแต่การขึ้นเครื่องบินทหารเนี่ยครับซึ่งเป็นโบอิ้ง C-40 ของสหรัฐไปยังเมืองแซฟลูฟของโปแลนด์ที่ทำหน้าที่นำเซเลนสกี้ออกจากยุโรปไปยังสหรัฐเมื่อเวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นก็คือเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2565 แต่ว่าก่อนหน้านั้นราว1ชั่วโมงเครื่องบินสอดแนมเนี่ยนะครับ ได้ถูกส่งจากเยอรมนีไปยังทะเลเหนือรอรับเซเลนสกี้จากเครื่องบินทหารนำเขาเนี่ยครับบินผ่านน่านน้ำที่มีเรือดำน้ำของรัสเซียลาดตระเวนอยู่ด้วยตอนที่เครื่องบินของเซเลนสกี้ผ่านน่านฟ้าอังกฤษมีเครื่องบินรบของกองทัพอากาศสหรัฐทะยานขึ้นจากฐานทัพในอังกฤษขึ้นไปประกบก่อนจะบินกลับฐานทัพที่มินเดนฮอลล์มณฑลซัฟฟอร์ก หลังจากเครื่องบินของเซเลนสกี้เข้าสู่น่านฟ้าของสกอตแลนด์ซึ่งในช่วงที่อยู่บนน่านฟ้าของอังกฤษเป็นภารกิจร่วมกันระหว่างเครื่องบินทหาร ของสหรัฐกับเครื่องบินรบ F-15 เพราะในทะเลเหนือนั้นมีการเคลื่อนไหวของเรือของรัสเซียเมื่อข้ามแอตแลนติกสำเร็จเซเลนสกี้ก็ได้เหยียบแผ่นดินสหรัฐโดยปลอดภัยที่ฐานทัพอากาศร่วมแอนดรูที่อยู่ห่างจากทำเนียบขาวโดยใช้เวลาในการเดินทาง จากรถยนต์เนี่ยครับจากสนามบินไปที่ทำเนียบขาวเพียง30นาทีในขณะที่สหรัฐคุ้มกันเขาด้วยปฏิบัติการที่เป็นความลับสุดยอดแต่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้กลับอวดโพสต์บนทวิตเตอร์ระหว่างทางไปสหรัฐเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นและความสามารถในการป้องกันยูเครนมีหลายคนนะครับที่สามารถติดตามเที่ยวบินของเขาได้อย่างน้อยก็ในช่วงที่เดินทางข้ามแอตแลนติกโดยเฉพาะในช่วงที่เครื่องบินปรากฏเหนือน่านฟ้ากรุงเบอร์ลินของเยอรมนีและผ่านชายฝั่งของกรีนแลนด์ก่อนที่เที่ยวบินนั้นเนี่ยครับก็จะหายไปนี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเดินทางของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งก็บอกว่าได้รับการคุ้มกันอย่างดีจากสหรัฐอเมริกาและก็นาโต้นะครับในการที่จะให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไปพบเจอกับประธานาธิบดีโจไบเดนรวมถึงการไปแถลงในสภาคองเกรสซึ่งเซเลนสกี้ยืนยันนะครับว่าการที่สหรัฐนั้นเนี่ยลงทุนจำนวนมหาศาลช่วยยูเครนในเวลานี้ไม่ใช่เป็นการบริจาคหรือว่าเป็นเงินการกุศลแต่อย่างใดแต่นี่ถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาก็รอดูนะครับว่าหลังจากนี้ ความเคลื่อนไหวของยูเครนเนี่ยหลังจากที่เซเลนสกี้เดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ว่าถึงเวลานี้เซเลนสกี้นั้นยังไม่ได้มีกำหนดออกมานะครับว่าจะกลับถึงยูเครนเมื่อไหร่ครับ